ครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่ใส่ตรงนี้มันจะได้ไม่บังเสียง เสียงมันบังเสียง
อ๋อ
ไมค์มันอยู่ข้างล่าง สวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับผมโตโต้ปิยรัฐจงเทพนะครับ เสียงน่าจะชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจมารออยู่หน้าบ้านแล้วนะครับ มาเชิญเลยนะครับ ตอนแรกผมไม่สบายฮะรู้สึกว่าครั่นเนื้อครั่นตัวเพราะเพิ่งไปฉีดวัคซีนมานะครับ เข็มที่สองครับตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าครั่นเนื้อครั่นตัวแล้วนะครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวจะลงไปทักทายหน่อยว่าว่าเขามาทำอะไรกันเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวลงไปดูกันครับ อันนี้มีคนชมนะ
นะ
มีคนชมหรือยัง
มีนะครับยี่ร้อยร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วครับ
โอเค เยอะเลยเหรอ
สวัสดีทักทาย
เดี๋ยวเราจะเอารถคันนี้ไปร่วมนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ ไปนะฮะ เพราะตอนนี้น่าจะยังออกลำบากนะเจ้าหน้าที่ตำรวจ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูแล้วกันเขาจะให้ผมไปไหม พี่ผมขออนุญาตไปนะ สวัสดีครับ อ่าวันนี้ผมจะขับรถไปเองนะไม่รู้จะไปได้หรือเปล่านะ โอ้โหเครื่องยังแน่นดี เดี๋ยวลองดูนะว่าเขาผมจะไปได้หรือเปล่า <laughs> นะครับ
เฮ้ย เหมือนบนบ้านมันมีนี่อยู่ไปหาพี่หน่อยดิ
อะไร
เหมือนกุญแจรถพี่เติร์ดอะ ไม่อยู่ข้างบนก็อยู่ในห้องน้ำชั้นล่างลองไปดูพี่หน่อย
พี่จะถ่ายนะ
เออ
บ้านนี้
ให้มันเป็นท่านนะ
ใช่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 
โอเคเหมือน อ๋อนะฮะได้ได้ครับได้ อ่า ลองคิดออกไหมครับ
พี่บอย
ไปก็ไป เออเออ เอาเอางี้พี่ผมผมถ้าพี่มีหมายผมให้ค้นแต่ว่าถ้าไม่ไม่มีหมายผมคงจะไม่ให้ค้นหรอกฮะ มีหมายไหมฮะ
ผมไม่มีฮะแต่ขอความร่วมมือพี่โตนิดนึงนะขอความร่วมมือนิดนึงครับมันไม่มีอะไรอยู่แล้วนี่
ขอความร่วมมือกันเนาะ จริงๆไม่ไม่มีอะไรหรอกครับผมจะให้ค้นแหละแต่ว่า แต่ว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมขออนุญาตสอบถามก่อนแล้วกันว่าถ้าอะไรบ้างที่จะไม่ให้เราไปเช่นอะไรบ้างเพราะตอนนี้ความผิดมันยังไม่ได้เกิดนะตามความเป็นจริงนะครับ ตามความเป็นจริงแล้วกัน ก็ ที่จะขอดูมันก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องเสียงเป็นอะไรพวกนี้แหละครับพี่
ไอ้ไอ้ตัวเครื่องเสียงอะไรคงไม่มีปัญหา
คงเราคงไม่ได้ใช้อ่ะ
แต่นี้ มีมีอะไรที่มันเป็นอาวุธอ่ะ
ง่ายๆนะฮะอาวุธอาวุธไม่มี
ใช้ทำร้ายทำร้ายทำร้ายกันได้อะไรก็
เหล็กชามเปลี่ยนล้อเนี่ยถือเป็นอาวุธ
ไม่ไม่ไม่ เอาเอาเอาพูดง่ายๆเป็นมีดเป็นอะไรเป็นนะ
อ๋อไม่
อะไรว่า
ไม่ได้
แค่นั้นนะเราก็ต้องรู้โดยสภาพ
ก็จริงๆไม่น่ามีอะไรนะฮะเราก็พร้อมให้ดูได้นะเพราะว่าถ้าไม่ให้ดูก็คงจะไปโดนดักอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แหละนะฮะเราก็เข้าใจเจ้าหน้าที่เขาอยู่ ไม่เป็นไร เอาเอาเอาตรงตรงไหนตรงท้าย เอาท้ายก่อนก็ได้ก่อนเลยครับ
มันจะเกะกะหรือเปล่าวะตรงนี้ ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณด้วยนะด้วยความร่วมมือนะฮะ
ไม่เป็นไรครับผมบริสุทธิ์ใจจริงๆไม่มีอะไรหรอกนะเรา
ครับครับผม
ทำงานร่วมกันได้
เดินถอยไปเลยเดินถอยมาขยับมาหน่อย โทษพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็จะมีอุปกรณ์นะฮะอ่าเชิญพี่ดูดีๆเลย อ่า
ลำลำโพง
เปิดได้
ลำโพงนะ
อ่าเปิดเปิดเปิดได้
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
อ่าเต็มที่เลย
มอเตอร์ไซค์ใครอะเครื่องปั่นไฟนะฮะเครื่องอุปกรณ์ลำโพง
เครื่องปั่นไฟนะครับ ลำโพงทั่วไปนะ
ในในเป็นแอม
อ่าเดี๋ยวผมเปิดข้างให้ดูก็ได้
เปิดได้
ระวังติดนะนะค่อยๆเปิดดูอ่ะแอบเข้าไปดูก็ได้ครับเข้าไปดูนะครับ อ่าครับมุดเข้าไปดูเลยอ่า
ได้แค่นั้น
ไปดูเข้าไปดู
นะฮะ
ขออนุญาตพี่ให้โกถือนะ
พี่โก้ดู เดี๋ยววันนั้น วันนั้นมี
วันนั้นก็เปิดให้ดูอย่างนี้แหละแล้วยังไงเราก็
เออหาหาหาลำโพง
ก็ถามว่าจะเอาอะไรบอกไม่เอาหุ่นเอาไม่หุ่นก็ดูหุ่นน่ะผมก็บอกเงี้ย แต่เราไม่รู้ว่าพี่จะไม่เอาอะไรบ้างไง
ขออนุญาตปีนบันไดนะ
ได้ได้ครับดูได้ครับดูได้ เอาให้ละเอียดเลยฮะ ลำโพงมันเล็กซึ่งมันยังไม่ได้ต่อด้วยซ้ำไปพี่เพราะว่ามันต้องมีไฟก่อนแล้วก็สายมันยังไม่เรียบร้อยด้วย
ขออนุญาตเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปไว้หน่อยนะฮะ
อันนี้
อะไรนะ
อ่ะเดี๋ยวก็ เพื่อความบริสุทธิ์ใจทั้งสองฝ่ายนะครับเราก็อนุญาตให้เจ้าหน้าที่ได้ค้นแล้วก็ถ่ายภาพได้แล้วก็เราก็ถ่ายเหมือนกันนะครับเพื่อให้ดูว่าไม่มีอะไรนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยความผิดก็ว่ากันไปตามพรบอะไรก็ว่าไปแต่ว่าตอนนี้ยังไม่พบนะฮะเพราะว่าเราก็บริสุทธิ์ใจนะอะไรที่เป็นสิ่งเทียมอาวุธเราก็กล้าให้ดูว่าไม่มีนะครับทั้งอาวุธทั้งสิ่งเทียมอาวุธนะครับ ก็ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่าพี่น้องก็ยังไงก็ฝากพี่น้องด้วยนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็ทำตามหน้าที่เขาเราก็ไม่ได้ว่ากันละก็ว่ากันไป
ครับขอบคุณมากครับผม
โอเคขอบคุณมากพี่สวัสดีครับครับเดี๋ยวยังไงนะมีเรื่องอะไรผิดพลาดก็ว่ากันไปตามข้อกฎหมาย
ครับครับ ครับครับผมครับขอบคุณมากครับ
นะได้ได้เดี๋ยวให้น้องปิดให้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดให้ครับพี่ไม่เป็นไรครับ
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตคุยกับเจ้าหน้าที่ต่อว่าจะยังไงต่อนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ชัดเจนว่าจะยังไงเดี๋ยวยังไงวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวยังไงมันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นยังไงผมจะรายงานให้อีกทีนึงครับขอบคุณมากครับพี่น้องสวัสดีครับ
ลูกพี่ขอตรงนี้หน่อยเนาะลูกพี่เนาะ